โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกันทพงศ์ด้วยนะคะ อาจชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูคติ 821 เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฟ้าพามาอัปเดตฝั่งดูคตินะคะ ลูกค้าว่าตอนนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ มีสีไหนกันบ้างนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตทักทายลูกค้ากันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะตอนนี้อยู่กับเซลฟ้าค่ะลูกค้าที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 นะคะ ร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะคะ คุณภาพดีและราคาถูกกว่า 150 คันค่ะ ร้านเรานะคะมีเว็บไซต์ www ขออภัยค่ะ <laughs> ร้านเรามีเว็บไซต์ www.thunder-superbike.com นะสามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดรถราคาเงินดาวน์และราคาเงินผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่ทราบเว็บไซต์ค่ะ สามารถ search ได้ที่หน้า Google Map นะคะ โดย สามารถ search ได้ที่หน้า Google นะคะ โดยพิมพ์คำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ ท่านก็จะพบกับแผนที่เส้นทางมาร้านของเราค่ะ ร้านเรานะคะมี Channel YouTube ชื่อ Channel Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมและคลิปรีวิวรอบคันนะคะและฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าเรามี Facebook Fanpage ซึ่งเรากำลัง liveสดกันอยู่ณขณะนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมและอัปเดตรายละเอียดรถเข้าใหม่ได้ทุกวันเลยนะคะ พวกเราฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย ลูกค้าอย่าลืมกดคำว่า See First หรือเห็นโพสต์ก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับกิจการติดตามค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการทราบรายละเอียดตัวรถและเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทาง Inbox หรือว่า Line Official ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ พวกเรานะคะยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะสวัสดีคุณมาโนดด้วยนะคะ ขอชม Scrambler 800 ได้เลยนะคุณมาโนดนี่เลยคันนี้เลยค่ะ Scrambler 800 นะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถปีเดี๋ยวฟ้าเอาให้ชม เป็นรถปี 2015 ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา 19,000 กิโลนะคะลูกค้า สภาพสวยๆกันเลยนะคะ คันนี้มีหนึ่งเดียวด้วยนะคะ Scrambler 800 ที่ร้านเราตอนนี้ท่านใดที่กำลังตัดสินใจเนี่ยรีบทักแชทเข้ามาได้เลย Ducati 821 มีไหมครับ นี่เลยค่ะลูกค้า 2 คันนี้นะ คันแรกนะคะ 821 ปี 2019 ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ ดาวเนี่ยเริ่มต้นที่ 89,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมาเพียง 7,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากๆนะคะ สีหายากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้า capture หน้าจอได้เลย ถัดมาค่ะ 821 Performance ปี 2015 ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ 229,000 บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา 26,000 กิโลเมตรแท้ๆค่ะลูกค้านะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าแน่นอน มี CBR 650R ไหมครับ มีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปอัปเดตนะคะ พอดีอยู่อีกห้องหนึ่งนะใจเย็นๆนะคะ สนใจคันไหนนะคะ พิมพ์ขึ้นมาได้เลย ขออนุญาตอัปเดตนะคะ Monster 796 S2R ปี 2015 คันนี้นะคะ ลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ 1 คันสุดท้ายนะคะสำหรับโฉม S2R นะท่านใดสนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลย Z 1000ปี 13 นะคะ ลูกค้าตอนนี้มีสีขาว 1 คันนะคะ หากสนใจทักแชทเข้ามาได้เลย มีหนึ่งเดียวในร้านเหมือนกันค่ะ ลูกค้าปี 2013 เปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ลูกค้าเลขไมล์ 10,000 กิโลเมตรนะคะ สภาพนี่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะได้ท่อ Akrapovic ไปเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า หากสนใจอยากได้รายละเอียดของแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะ SR 400 ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะ ลูกค้าตอนนี้จะเหลือเป็น GT 535 ราคาอยู่ที่ 119,000 บาทค่ะ เริ่มต้นดาวที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ GRR 1,400 GTR 1,400 หรือเปล่าเอ่ยตอนนี้นะคะ หมดนะคะ ลูกค้ารอติดตามกำลังจะมีสีเทาเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ารอติดตามหน้าเพจไว้เลยค่ะ ลูกค้านะคะกำลังจะมีเข้ามาใหม่1คันนะคะ ลูกค้า 821 สีเหลืองFC 821 สีเหลืองวันนี้เยอะมากนะคะ ให้ชมกันเลยนะคะ เปิดราคาที่ 319,000 บาทนะคะรถปี 2019 ให้ชมราคาอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ เลทดาวเลทผ่อนตามนี้เลยนะคะ เลือกผ่อนได้ยาวนานถึง 60 งวดเลยนะคะได้ท่อแต่งเทอร์นิโนรีไปแล้วด้วยนะคะ นี่เลย หากถูกใจนะคะ ลูกค้าแวะมาชมรถที่หน้าร้านได้เลย ทัวริงมีไหมครับมีนะคะ ลูกค้าตอนนี้ CB 500X เหลือหนึ่งเดียวแล้วนะคะลูกค้าไปไวมากๆนะคะ ขายดีมากๆสำหรับช่วงนี้นะคะ CB 500X ตอนนี้เหลือโฉมปี 2018 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 145,000 บาทค่ะ เลขไมล์วิ่งมา 8,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ลูกค้านี่เลย นินจา 300 มีนะคะ ลูกค้าอ่ะอยากชมคันไหนนะคะพิมพ์ขึ้นมาได้เดี๋ยวฟ้าจะพาชมนะคะ ตอนนี้นินจา 300 จะมีคันสีดำนี่เลยเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าหายากมากๆนะคะสำหรับนินจา 300 นะคะ คันนี้เป็นโฉม KRT ด้วยนะคะ ลูกค้าปี 2017 นะคะ เปิดราคาอยู่เพียง 99,000 บาทนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวกันเลยนะคะ สภาพใหม่และสวยมากจริงๆนะคะ สวัสดีคุณครูด้วยค่ะ อยากชมคันไหนพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ ได้ท่อแต่งมาเรียบร้อยค่ะลูกค้าอ่ะสำหรับท่านใดสนใจ capture หน้าจอได้เลย ฝั่ง CBR เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าพอดีว่าอยู่อีกห้องนึงเดี๋ยวฟ้าพาไปชมนะขออนุญาตไล่ฝั่งนี้ก่อน เมื่อกี้มีคนถามหา CB 500F นะคะ ตอนนี้มีเป็นคันสีแดงคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกัน นะคะเป็นรถปี 2020 กันเลยค่ะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา 12,000 กิโลเมตรนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาท เริ่มต้นดาวที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักแชทได้นะคะ นินจา 650 นินจา 650 เดี๋ยวสักครู่นะคะ นินจา 650 น่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าบินารี่ตอนนี้มีสีดำปี 2012 นะคะ ลูกค้าเข้ามาใหม่มีเป็นตัว BN 600i สนใจลูกค้าทักแชทเข้าหาทีมได้เลยนะคะ อีกคันทัวริงที่มีกระเป๋าหน่อยทัวริงที่มีกระเป๋าหน่อยใช่ไหมคะสักครู่นะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นทัวริงที่มีอยู่นะคะ ลูกค้าจะมีเป็นซูเปอร์เทเนเร่ 1,200นะคะคันนี้เลยสีดำนะคะ ลูกค้า ที่เหลืออยู่เป็นปี 2019 ราคาเปิดอยู่ที่ 449,000 บาท เลขไมล์ 1,000 กิโลนะคะ สำหรับ 500X คันนี้จะติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลือเวอร์ซิส650 คันนี้ปี 2015 นะคะ ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะคะ Z250 ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ ลูกค้ารอติดตามที่หน้าเพจนะคะ มีท่านใดอยากชมคันไหนเพิ่มเติมไหมคะ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็คงงงๆกันเนาะตอนนี้อยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 นะคะ ลูกค้าร้านเราเนี่ยมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกนะคะ ลูกค้ามีรถให้เลือกกว่า 150 คันเลย ถูกใจรุ่นไหนอยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวฟ้าพาไปชมแบบคร่าวๆนะคะ หรือสำหรับท่านใดที่อยากได้รายละเอียดของแต่งเพิ่มเติม หรือว่าคลิปรอบคันรูปภาพรอบคันนะคะ สามารถ capture หน้าจอนะคะทักเข้ามาหาทีมได้เลย นะคะ Z800 Z800 มีค่ะ ลูกค้าตอนนี้เหลือสีส้มดำนะคะ สภาพสวยมากคันนี้ เดี๋ยวนะฟ้าพาไปชมค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าสำหรับ Z800 คันนี้ปี 2014 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์วิ่งมา 30,000 กิโลเมตรแท้ๆค่ะ มีการสะบัดไฮเปอร์โปรมาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยมากค่ะลูกค้า ไม่น่าเชื่อว่าเลขไมล์วิ่งมา 30,000 กิโลนะคะ เจ้าของดูแลอย่างดีค่ะลูกค้า ถ้าท่านใดสนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลย ฮาเล่ตอนนี้จะเหลือตัว 48 นะคะ ลูกค้าตอนนี้ตัวนี้ ที่เข้ามาใหม่พี่ติยังไม่ได้ขายนะคะ รอติดตามราคาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ F800R วันนี้ติดจองไปเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามาจบเงินสดที่หน้าร้านเรียบร้อยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ รอติดตามเข้าใหม่ที่หน้าเพจได้เลยนะคะ SR 400 ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ จะมีเป็นแนว Royal Enfield GT 535 นะคะ หากถูกใจเนี่ย capture หน้าจอทักเข้ามาก่อนได้เลย นะคะ สำหรับ ZX6R ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้จะมีเป็น Yamaha R3 แล้วก็ ZX10 นะคะเดี๋ยวฟ้าพาไปชมคร่าวๆนะคะ สำหรับ Yamaha R6 นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 คันให้เลือกนะคะ ลูกค้า ปี 2019 นะคะ ราคาเปิดที่ 379,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์วิ่งมา 7,000 กิโลเมตรค่ะ ลูกค้า หรือจะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ ปี 2019 เปิดราคาเท่ากันเลย 137,000 170,000ขอให้ค่ะ 379,000 บาทนะคะ โอ้โห แม่ค้าลิ้นพันกันหมดแล้วนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของปี 2018 ราคาเปิดอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ฮายาบูสะตอนนี้ที่ร้านหมดเลยค่ะ ลูกค้ายังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ ถัดมานะคะ R6 ปี 2018 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 379,000 บาทค่ะลูกค้านะคะ ตอนนี้มีประมาณนี้เลยสำหรับสายสปอร์ตนะคะลูกค้า มาชมฝั่งตัวพันกันบ้างนะคะลูกค้า CBR 1000 RR นะคะลูกค้าสีดำคันนี้ ปีรถนะคะจะเป็นรถปี 2018 ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา 13,000 กิโลเมตรแท้ๆค่ะ นะท่านใดสนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลย นะคะ มาดูกันต่อค่ะลูกค้า ZX10 ปี 2017 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะลูกค้า สภาพสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจกำลังตามหานะคะ สามารถ capture หน้าจอได้เลย ถัดมาค่ะลูกค้า นินจา 650 นะคะ มาแอบอยู่หน้าร้านนี่เองนะคะ ตามหาอยู่นะคะ ลูกค้า นี่เลยสีดำคันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพใหม่ๆกันเลยนะคะ เป็นรถปี 2017 เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นค่ะ เลขไมล์วิ่งมา 8,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ย สามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ ลูกค้า เป็น ประมาณนี้เลย เลขไมล์ 8,215 กิโลเมตรค่ะลูกค้านะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ capture หน้าจอได้เลย เดี๋ยวพี่เอ็กซ์จะพาชมต่อนะคะ เดี๋ยวพี่เอ็กซ์อยาก liveสดให้นะคะ เดี๋ยวให้พาชมนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะฮะ
ห่างหายไปอย่างแน่นนานนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราพาชม เมื่อกี้น้องฟ้าพาถึงไหนแล้ว โอเคนะฮะ ฝั่งนี้น้องฟ้าพาชมหมดแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูห้องฝั่ง CB CBR กันบ้างนะครับ อันนี้ขายแล้วนะ นี่ GTR 1,400 นะครับ นี่รอส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะ อ่ะ นะฮะ เรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่ BN 600i สีแดงคันนี้นะ ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คันนี้นะครับCBR 650R นะครับ ตอนนี้มีให้เลือก 3 คันนะ มาที่คันแรกกันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 2,000 กิโลนะฮะ ราคา 249,000 บาทครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ปี 2019 เลขไมล์ 1,000 กิโลนะฮะ ราคา 249,000 บาทเท่านั้น นะฮะ คันนี้อีกคันหนึ่งปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 1,000 กิโล ราคา 249,000 บาทเท่ากันเลย 3 คันนะครับ 899 มีไหมครับ มีนะ กดลิงก์ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมเซลล์เราส่งรายละเอียดให้นะ SR 400 ตอนนี้หมดเลยนะครับ พี่ตีกำลังหารถเข้ามาให้อยู่นะครับ ZX10 มีนะครับ กดลิงก์ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยนะฮะ ZX 25R ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้จะมีเป็น Ninja 250 นะ คันนี้รถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 17,000 กิโลเท่านั้น ราคา 95,000 บาทนะครับ นะครับR3 มีครับ เดี๋ยวพาชมเลยมี 3 คันนะ ดูคันนี้ก่อนนะ คันนี้ Z 400 นะครับ ปี 2020 เลขไมล์ 13,000 กิโล ราคา 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ R3 นะ R3 มี 3 คันนะ ตอนนี้นะครับ สีน้ำเงิน สีขาว สีเทานะครับ นี่เลย เป็นปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 115,000 บาทครับผม ส่วนคันนี้สีขาวนะ รถปี 2018 ครับ เลขไมล์ 18,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งเนาะ ปี 2017 นะฮะ เลขไมล์ 16,000 นะครับ ราคา 99,000 บาทนะครับR15 ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ TRK 502 ตอนนี้หมดเลย พี่ตีกำลังหารถเข้ามาอยู่นะ รอติดตามนะครับ ตัวนี้ MT15 นะครับ เอาตัวนี้ไปแทน R15 ก่อนนะ คันนี้ปี 2019 ครับ เลขไมล์ 18,000 กิโล ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ มาที่ Z300 นะ ตอนนี้มีให้เลือก 4 คันนะครับผม ปี 2016 นะครับ ไมล์ 18,000 นะ ราคา 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 109,000 บาทนะครับ คันนี้จดปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 4,000 กิโล ราคา 105,000 บาทนะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 16,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับER6N นะ ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ คุณเจ้ากบคุโรโลสวัสดีครับแหม ขอบคุณนะครับที่อยู่รับชมนะฮะ นี่ นะฮะ ER6N คันนี้นะ ปี 2012 นะครับ เลขไมล์ 16,000 กิโลนะครับ ราคา 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่สภาพดีมากนะ สภาพสวยมากเลยนะครับ ปี 12 ก็จริงนะฮะ แต่สภาพสวยจริงๆนะคันนี้ นะครับ เจ้าของเดิมดูแลรถมาได้อย่างดีมากเลยนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังหา ER อยู่นะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ อ่ะ KTM กันบ้างนะฮะ คันนี้ดู690 นะครับ รถปี 2014 ครับ เลขไมล์ 24,000 กิโล ราคา 209,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณณัฐพงษ์นินจา 650 มีไหมครับ มีครับ คุณณัฐพงษ์ครับ กดลิงก์ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยนะ คุยกันในแชทได้เลยนะฮะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับ อ่ะ มาดู CB กันต่อนะครับ CB ที่ร้านเราตอนนี้นะครับ นี่เลยปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 20,000 กิโล ราคา 169,000 บาท ราคาเบาๆเลยนะ นี่คันนี้แต่งมาเยอะด้วยนะ อีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 14,000 กิโล ราคา 189,000 บาทนะครับ สีน้ำเงินอีกหนึ่งคันนะฮะ ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 13,000 กิโลนะครับ ราคา 179,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ส่วน CB 65 CB 650R นะครับ ตอนนี้มีให้เลือก 2 คันนะ สีดำกับสีน้ำเงินนะครับ นี่เลยสีดำปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 16,000 กิโล ราคา 229,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้นี่ของแต่งบอกเลยว่าเพียบแน่นอนนะครับ อ่ะ ส่วนคันนี้นะครับ ปี 2019 ครับ เลขไมล์ 8,000 กิโลนะครับ ราคา 219,000 บาทเท่านั้นนะฮะ อ่ะ คันนี้นะครับ CBR 650F นะ ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่สวยๆนะครับ มีให้เลือก 2 คันนะ คันนี้ปี 2018 เช่นกันนะครับ เลขไมล์ 7,000 กิโล ราคา 199,000 บาท นะครับ ก็โอ้โห รถ ตอนนี้นะฮะ อาจจะโล่งไปหน่อยนะฮะ ช่วง เดือนนี้นะครับ หรือเดือนที่แล้วนะ บอกเลยว่า ลูกค้าเข้ามาจับจองกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ รถเลยโล่งไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ตีกำลังหารถเข้ามานะครับหารถเข้ามาให้เลยรถมีเข้าใหม่ทุกวันนะครับผม อ่ะเบเนลี่อีกคันนึงนะฮะลืมบอกไปนะครับคันนี้ BN 600i นะครับปี 2015 ครับเลขไมล์ 18,000 กิโลราคาอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อัปเดตรถ ภายในร้านให้แฟนเพจทุกท่านนะครับได้รับชมนะฮะว่าตอนนี้ที่ร้านเราเหลืออะไรกันบ้างนะครับและมีอะไรเข้าใหม่มากันบ้างนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะฮะที่ให้กำลังใจนะครับ ที่อุดหนุน เรานะฮะต้องขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้ผมเซลเอ็กนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ liveสดครั้งหน้านะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้ตอบคำถามนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอยากทราบรายละเอียดรถคันไหนรุ่นไหนนะครับกดลิงก์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทีมเซลล์ของเรานะครับหรือว่าตัวผมเองนะฮะจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับจะส่งรายละเอียดรถคันที่ลูกค้าต้องการให้ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน liveสดครั้งหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ